ลาวต้องการเงินช่วยเหลือหลายกว่า แปดสิบ ล้านโดลาสหรัฐ เพื่อเก็บกู้ระเบิดยังบ่ทันแตกให้ได้ หนึ่งหมื่น เฮกตาร์ต่อปี สบายดีท่านผู้ชมกลับมาพบกับช่อง Mik Channel ในมื้อนี้เราจะมาเว้าในหัวข้อ ลาวต้องการความช่วยเหลือจากต่างประเทศหลายกว่า แปดสิบ ล้านโดลาสหรัฐ เพื่อเอามานำใช้เก็บกู้ระเบิดยังบ่ทันแตกที่ตกค้างอยู่ในลาว ให้ได้ในพื้นที่ หนึ่งหมื่น เฮกตาร์ต่อปี แต่ว่าได้รับการช่วยเหลือ สามสิบ ดอลลาร์เท่านั้น ท่านโจมแยงแพงทองสวัสดิ์ หัวหน้าห้องการคณะกรรมการคุ้มครองแห่งชาติ เพื่อแก้ไขระเบิดยังบ่ทันแตกที่ตกค้างอยู่ในลาว หรือ ยู เอ็กซ์ โอ ลาว แถลงว่ารัฐบาลลาวได้วางเป้าหมายในการเก็บกู้ระเบิด ยู เอ็กซ์ โอ ให้ได้ในพื้นที่ หนึ่งหมื่น เฮกตาร์ต่อปี แต่จากการจัดตั้งปฏิบัติตัวจริงก็สามารถเก็บกู้ระเบิดได้ในพื้นที่ แปดพัน เฮกตาร์เท่านั้น เนื่องจากมีงบประมาณอย่างจำกัดและบ่เพียงพอกับความต้องการในตัวจริง โดยการที่สามารถบรรลุเป้าหมายการเก็บกู้ระเบิด ยู เอ็กซ์ โอ ได้อย่างแท้จริงนั้น รัฐบาลลาวก็ต้องได้รับการช่วยเหลือจากต่างประเทศในมูลค่าบ่น้อยกว่า แปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐในแต่ละปี แต่ว่าลาวได้รับการช่วยเหลือเพียงแต่ สามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นในแต่ละปี ซึ่งการช่วยเหลือในระดับดังกล่าวจะเฮ็ดให้ต้องใช้เวลาอีก หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ปี จึงจะเก็บกู้ระเบิดยังบ่ทันแตกได้ทั้งหมด ดังที่ท่านโจมแยงได้ให้การยืนยันว่า
พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอยู่สปปลาวของเฮาในแม่น แปดสิบเจ็ดพัน กิโลตาเมตรและพวกเฮายังเฉลี่ยใส่จำนวนปียัง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ปีจึงสามารถบรรลุในการสำรวจกวดกู้ฉะนั้นจุดพิเศษเวียกงานเก็บกู้การแก้ไขปัญหาระเบิดพันแตกสปปลาวของเฮามันจะแตกต่างกับประเทศอื่นแต่ว่าจุดพิเศษของพวกเฮามันมีภูผาป่าดงการเก็บกู้ระเบิดมันก็ต้องได้ใช้ความเอาใจใส่เทคนิคและใช้ทุนฮอนฉะนั้นเมื่อเทียบใส่ผลสำเร็จถัดมาพวกเฮายังเป็นสิ่งท้าทายหลายและในแต่ละปีเฮ็ดให้พ่อแม่ประชาชนเกิดอุบัติเหตุซึ่งปีสองพันยี่สิบเอ็ดเกิดอุบัติเหตุหลายกว่าหมู่
พร้อมกันนี้ เอ็กซ์ โอ ลาวยังจะต้องพัฒนาปรับปรุงเพื่อยกระดับประสิทธิภาพในการเก็บกู้ระเบิด ยู เอ็กซ์ โอ ให้สูงขึ้นอีกด้วย ซึ่งจะใช้งบประมาณบ่ต่ำกว่า เจ็ดล้านหกแสน ดอลลาร์สหรัฐในแต่ละปี และเนื่องจากว่ารัฐบาลลาวบ่สามารถที่จะให้การตอบสนองงบประมาณดังกล่าวได้เลย จึงต้องขอการช่วยเหลือจากต่างประเทศเป็นด้านหลัก หากบ่ฉะนั้นแล้วประชาชนลาวก็ยังคงต้องจะเสี่ยงภัยจากระเบิด ยู เอ็กซ์ โอ ต่อไป เพราะต้องได้หยุดการเก็บกู้ในบางแขวงญ้อนขาดงบประมาณ ดังที่ท่านประเดิมพร สนธานี รองนายกรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมได้ให้การยืนยันว่า
ในปัจจุบันมีเวียกงานเก็บกู้ระเบิดอยู่ สิบ แขวง แต่บางแขวงก็ได้ยุติการปฏิบัติงานชั่วคราวย้อนปัญหาด้านทุนฮอนในการจัดตั้งปฏิบัติการแก้ไขปัญหาระเบิดบ่ทันแตกตกค้างโดยเฉพาะแม่นการสำรวจที่บ่เป็นวิชาการและสำรวจด้านวิชาการพื้นที่ที่ระเบิดบ่ทันแตกยังบ่ได้หลายเนาะนอกจากนี้ผ่านมายังได้มีการทดลองจัดตั้งปฏิบัติกิจกรรมปรับปรุงชีวิตการเป็นอยู่ให้แก่ผู้ถูกเคราะห์ร้ายและครอบครัวเขาเจ้าโดยการส่งเสริมไปเฮ็ดงานทำและสนองการเลี้ยงสัตว์
ในปัจจุบันการจัดตั้งแผนการเก็บกู้ระเบิด ยู เอ็กซ์ โอ ในลาว เป็นการร่วมมือระหว่างรัฐบาลลาวกับนานาชาติในระยะที่ สี่ ที่ได้เริ่มต้นการจัดตั้งปฏิบัตินับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นไป และจะสิ้นสุดลงในท้ายปี สองพันยี่สิบหก ที่รวมทั้งการร่วมมือกับรัฐบาลสหรัฐอเมริกาอีกด้วย เพราะเชื่อว่าจะเฮ็ดให้การจัดตั้งปฏิบัติมีประสิทธิภาพสูงขึ้น และสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ใน สาม ด้านก็คือ การโฆษณาอบรมเกี่ยวกับอันตรายของระเบิด ยู เอ็ก โอ ที่แนใส่การลดอุบัติเหตุที่เกิดจากระเบิด ยู เอ็ก โอ ลงให้บ่เกิน สี่สิบ กรณีต่อปี การฝึกอาชีพให้แก่ผู้ได้รับเคราะห์จากระเบิด ยู เอ็ก โอ ในพื้นที่พัฒนาบุริมสิทธิของรัฐบาล สี่ร้อย กว่าจุดสุม ให้สำเร็จอย่างครบถ้วนในภายปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ทั้งนี้รัฐบาลสหรัฐได้ให้การช่วยเหลือเพื่อแก้ไขปัญหาระเบิด ยู เอ็ก โอ ในลาว คิดเป็นมูลค่ารวมหลายกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในนี้รวมการช่วยเหลือในการสำรวจที่บ่แม่นวิชาการใน เก้าร้อยห้าสิบ บ้านที่แขวงภาคใต้ และการสำรวจเพื่อเก็บกู้ระเบิด ยู เอ็ก โอ ออกจากเขตที่อยู่อาศัยและที่ดินของประชาชนในเขต สามร้อยสามสิบแปด บ้าน ในแขวงสะหวันนะเขต และ เก้าสิบสี่ บ้านในแขวงเชียงขวาง คิดเป็นพื้นที่รวม สี่ร้อยสามสิบสอง กิโลตาเมตร และได้ทำลายระเบิดหลายกว่า หนึ่งล้านหกแสน หน่วย หรือ สองเปอร์เซ็นต์ ของระเบิดทั้งหมดที่ตกค้างในลาว ที่มีการประเมินว่ายังตกค้างอยู่ถึง แปดสิบ ล้านหน่วย นับแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมา และทั้งหมดก็คือสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอในมื้อนี้ หวังว่าท่านจะได้รับสาระดีๆ สำหรับท่านที่กำลังเบิ่งช่องเราอยู่ ถ้าคิดว่าช่องเรามีสาระหรือว่ามีประโยชน์ อยากส่งเสริมอยาก support กันก็อย่าลืมกดติดตามช่อง เพราะว่าการกดติดตามช่องคือช่องทางเดียวที่จะเฮ็ดให้เรามีกำลังใจ ผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาเรื่อยๆ หรือสำหรับท่านใดที่ว่าอยากตำหนิติเตียนก็สามารถฝากไว้ได้เลยภายใต้คอมเมนต์ของเรา หรืออยากทักทายโอ้ลมเป็นการส่วนตัวก็อย่าลืมทักมา Facebook ที่ขึ้นหน้าจอในตอนนี้ อย่าลืมให้กำลังใจกันโดยการกดติดตามช่องขอขอบใจ